สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกาที่เราเพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ นี่นะครับนาฬิกา Casio นะครับโอเคผมให้ดูรอบๆกันละกันนะฮะ ก็คือตัวสายของมันเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ แล้วตัวหน้าปัดของนาฬิกาเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นแบบดิจิตอลนะครับ ก็คือจะไม่มีเข็มนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมว่าสวยอยู่เลยนะครับ ซึ่งราคามันก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ก็อยู่ประมาณเกือบเกือบ500นะครับ อันนี้ซื้อจาก Shopee นะครับ แต่ผมดูแล้วก็น่าจะเป็นของแท้นะครับ เพราะว่าผมมีอีกเรือนหนึ่ง ซึ่งเป็นของแฟนของผมนะ แต่ว่าแฟนผมใช้สีฟ้าไง ไอ้ตัวนั้นน่ะซื้อมาจาก ช็อปเลยนะครับ ก็ราคาประมาณพันนะ เกือบเกือบพันนะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ เพราะว่าซื้อมานานแล้ว อันนี้ก็เพิ่งซื้อใหม่นะครับ เพราะว่านาฬิกาที่ผมใช้อยู่ <coughs> ทุกวันเนี่ยมันสายมันขาด แล้วก็มันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนสายข้อมือได้ ก็เลยถือโอกาสซื้อใหม่เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในกล่องกันนะฮะว่าถ้าซื้อมาเนี่ยมันมีของอะไรบ้างอยู่ในกล่องนี้นะครับ แล้วมันมีอุปกรณ์มีเครื่องมืออะไรไหมมีบัตรรับประกันไหมนะฮะ เดี๋ยวเราจะบอกชื่อร้านด้วยนะว่าเราซื้อจากร้านไหนนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะแกะกล่องให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมบอกก่อนนะฮะวันนี้วันที่ 20 นะครับ เดือนกันยายนครับ ผมได้นาฬิกาเนี้ยมาวันที่ 19 ก็คือเมื่อวาน ก็คลิปนี้อาจจะไม่ได้แบบว่า unbox แบบสดนะครับ แต่ว่าจะเป็นการแกะกล่องย้อนหลังละกันนะ เผื่อเพื่อนๆเนี่ยสนใจนาฬิการุ่นเดียวกับผม แล้วก็อยากจะรู้ว่า กล่องอ่ะมันมีอะไรบ้างนะครับ โอเค และนี่ก็คือชื่อร้านนะครับ เพื่อนๆลองค้นหาใน แอป Shopee ดูนะครับ เนี่ยร้านเขาจะชื่อนี้เลยนะครับ ก็ลองไปค้นหาดูนะครับ แล้วก็เลือกดูนะครับ แล้วพยายามดูคอมเมนต์ข้างใต้ด้วยนะครับ ที่มีคนเคยซื้อแล้วเขามารีวิวไว้ว่าเป็นของแท้ของก๊อปอะไรเงี้ย แล้วก็พยายามหาข้อมูลให้ ดีๆนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับ อันนี้ก็ น่าจะเป็นบัตรรับประกันนะครับ ด้านหลังครับ โอเค นี่ก็เป็นเงื่อนไขการรับประกันนะครับ อันนี้ก็เป็นบัตรรับประกันนะ ก็คือ จบเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราไปอีกชิ้นหนึ่งว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเค อันนี้มันจะเป็นสายคล้องกับ ตัวนาฬิกาเลยครับ ตอนแรกมันห้อยมา มันจะติดกับตรงเนี้ย แล้วก็ห้อยแบบนี้ฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรุ่นฮะว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ อันนี้เป็นรหัสของรุ่นนะครับ W218H แล้วก็ตามด้วย 3AVDF นะครับ เพื่อนๆก็ลองค้นหาดูนะครับ ด้วยการพิมพ์คำว่า Casio แล้วก็ตามด้วยรหัสรุ่นตัวนี้ครับ ก็จะเป็นเรือนนี้เลยนะครับ รุ่นนี้เลย ซึ่งเราสามารถดูรุ่นได้ตรงนี้ครับด้านหลัง แต่ว่า มันมีสติกเกอร์ CMG อยู่นะครับ มันขวางอยู่ไง ผมเองก็ไม่อยากแกะนะ เพราะว่าเดี๋ยวค่อยแกะสักเดือน2เดือนแล้วค่อยแกะแล้วกันนะ เพราะว่ามันเป็นสติกเกอร์ประกันหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ค่อยแกะ โอเค รุ่นนี้นะครับ ลองไปค้นหาใน Shopee หรือว่าใน Facebook ใน Google ดูนะว่าใช้รุ่นนี้หรือเปล่า แต่ใช่แหละ โอเค นี่รุ่นก็คือเรียบร้อยละ ต่อไปเป็นนี่ฮะ ถุง ตอนมาแรกเจ้านาฬิกาเนี่ยมันจะใส่ถุงไว้นะ โอเค อันนี้ผมยังคงที่จะเก็บไว้อยู่นะครับ เก็บไว้ก่อน เผื่อมีปัญหาภายในเดือนนี้นะครับ โอเค ชิ้นต่อไปนะครับ ก็จะเป็น อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะ คู่มือหรือเปล่า หรือว่าเป็น โอ้ เป็นภาษาอังกฤษล้วนๆเลยนะฮะ โอเค อันนี้เราคงไม่ต้องไปสนใจมันหรอกนะฮะ น่าจะเป็นแบบคู่มือการรับประกันนะ โมเดลวันที่ซื้อ ลูกค้าชื่ออะไรนะฮะ ตึ๊ดๆๆๆ โอเค เก็บไว้ ต่อไปนะฮะ เป็นรับประกันเฉพาะเครื่องและถ่าน1ปี ในระยะประกันห้ามเปิดเครื่องที่อื่น อะไรวะ ห้ามเปิดเครื่องที่อื่น อ๋อ หมายความว่าเปิดเครื่อง หมายความว่าไปเปิดตามช็อปอะไรอย่างงี้หรือเปล่า แบบว่าเราจะไปซ่อมเงี้ย แล้วเราให้ทางร้านแกะฝาหลังให้อะไรประมาณนี้หรือเปล่า น่าจะคงอย่างนั้นแหละ โอเค โอ้ หนามากเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นคู่มือการใช้งานนะ ก็ลองหาอ่านดูนะครับ มีภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลยนะ โดยส่วนตัวผมไม่น่าจะอ่านนะฮะ ว้าว เล่มหนาอยู่นะ ถ้าใครมีเวลาก็ลองไปหาอ่านดูนะครับ โอเค ในกล่องก็คือหมดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรละ แล้วก็มีตัวนี้ด้วย นี่ผมเก็บไว้อยู่นะ เป็นตัวแปะกันรอยนะครับ ตอนให้มาแรกมันจะแปะแบบนี้ฮะ เดี๋ยวผมลอกออกนะ โอเค น่าจะครบแล้วล่ะ หมดแล้วนะฮะกล่อง โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าอุปกรณ์เนี่ยมีทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับที่ผมหยิบออกมานะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะมี เยอะมากมายเลยนะที่อยู่ข้างในกล่องนะ ก็จะมีอย่างแรกสิ่งที่เราเห็นก็คือกล่องนะครับ กล่อง แล้วก็ตัวที่แปะ ตรงหน้าจอนะครับที่ให้มาแรกๆเรียกว่าอะไรวะ ซีลไม่ให้หน้าจอเป็นรอยนะครับ ก็ชิ้นที่3นะฮะเป็นนาฬิกา ชิ้นที่4เป็นคู่มือนะครับ คู่มือการใช้งาน นี่ก็เป็นคู่มือประกันนะครับ แล้วก็นี้ก็เป็นป้ายนะครับ ยี่ห้อรุ่นนาฬิกานะครับว่าบอกซีรีส์ว่าซีรีส์อะไรอะไรประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ครับเป็นบัตรประกันร้านนะครับ ที่เราไปซื้อกับเขามาแล้วเขาจะให้บัตรรับประกันนะครับ ชื่อร้านก็ตามนี้ฮะ ลองไปหาใน Shopee ดูนะครับ นี่ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะก็เป็น พลาสติกนะฮะ กระดาษซองพลาสติกที่ใส่หุ้มนาฬิกานี้มานะครับ โอเค น่าจะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะ ลองใส่ให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าพอใส่แล้วดูดีไหมนะครับ โอเค ผมจะลองใส่แล้วนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยผมจะใส่ประมาณล็อกสุดท้ายเลยนะครับเนี่ยประมาณเนี้ย เกือบสุดท้ายนะครับประมาณล็อก2เพราะว่า ข้อมือของผมเนี่ยค่อนข้างเล็กนะครับ นี่พอใส่แล้วตัวสายเนี่ยมันก็จะ เกยออกมาหน่อยหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ข้อมือเล็กๆเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าให้ดีอ่ะผมชอบใส่ล็อกสุดท้ายเลยนะครับ พอใส่ปุ๊บมันจะแบบว่าแน่นเลยนะครับเจ้าตัวนาฬิกาเนี่ยมันจะไม่เคลื่อนที่ไปไหนนะครับชอบมากแต่ว่า ก็ต้อง แลกมาด้วยตรงนี้ฮะสายมันจะล้นออกมานะครับ ผมว่าล็อก2แหละกำลังดีประมาณนี้ครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ พอใส่แล้วก็จะประมาณนี้นะครับ สวยอยู่ในระดับหนึ่งนะครับซึ่ง นาฬิการุ่นนี้มันมีอยู่หลายสีมากนะครับ จะมีสายสีส้มแล้วก็ตรงนี้สีนู่นสีนี่สีฟ้าแล้วก็มีสีดำล้วนเลยนะครับเพื่อนๆก็ลองไปหาดูนะครับว่าเพื่อนๆชอบสีไหนนะ ก็ลองไปหาดูแล้วกันนะครับซึ่งมันมีหลายสีมากแต่ว่าผมว่าสีเนี้ยคือสีที่ผมชอบที่สุดละโอเคเดี๋ยวเรามารีวิวเจ้านาฬิกาบ้างดีกว่านะว่ามันมีอะไรบ้างมันบอกอะไรบ้างอย่างแรกเลยนะมันบอกเรื่อง เป็นชั่วโมงนะบอก เวลาเป็นชั่วโมงเป็นนาทีเป็นวินาทีแล้วก็บอกวันที่นะครับวันที่20แล้วก็บอกว่าวันนี้วันอะไรวันนี้วันอาทิตย์นะครับแล้วก็ มีตัวสัญญาณเขาเรียกว่าอะไรสัญญาณเตือนทุก1ชั่วโมงนะพอเวลาประมาณสัก3โมงเป๊ะมันก็จะร้องติ๊ดติ๊ด4โมงก็จะร้องติ๊ดติ๊ดนะฮะนาฬิกาเนี้ยสามารถที่จะตั้งนาฬิกาปลุกได้นะครับเช่นว่าเราจะตั้งสัก5โมงแบบนี้แล้วนาฬิกาตัวนี้ก็จะส่งสัญญาณร้องนะครับตอน5โมง แล้วก็สามารถที่จะจับเวลาได้ด้วยนะครับ ดูนะครับ นี่เราสามารถที่จะจับเวลาได้เวลาเราจะออกไปวิ่งอะไรเงี้ยแล้วก็กดจับเวลานะว่าเราวิ่งได้กี่นาที นะครับแล้วกดหยุด แล้วก็รีเซ็ตนะครับ โอเค แค่นี้นะครับผมว่าแค่นี้ก็เยี่ยมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูไฟนะครับ นี่คืออยู่ในที่มืดนะฮะแล้วเรากดดู นี่ฮะประมาณนี้ครับเป็นไฟสีส้มนะครับ ก็คือเราต้องกดค้างนะครับ ชัดเจนอยู่นะครับโอเคส่วนตัวก็น่าจะข้อมูลน่าจะแค่นี้ละกันนะถ้าเพื่อนๆชอบก็ ลองไปหาซื้อดูได้นะครับจะซื้อใน Shopee ก็ได้หรือว่าจะไปซื้อที่ ช็อปก็ได้นะครับ แค่นี้ละกันสวัสดี